สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะมาแล้วนะคะ <laughs> ช่วง Coffee Time กับ Petssy Coffee นะคะ ตอนนี้นะคะ Petssy Coffee ของเรานะคะ ก็มีโปรเดือนเกิดของป้าเพซซี่นะคะ เป็นโปรที่แบบว่าพิเศษมากเลยนะคะ ซื้อสี่กล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องนะคะ ยังไม่พอนะคะ แถมบิสกิตนะคะ อีกหนึ่งห่อใหญ่นะคะ ในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ส่งฟรีทั่วไทยแบบ อี เอ็ม เอส ด้วยนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์ที่ป้าเพซซี่ขึ้นให้นี้มาได้เลยนะคะ หรือว่าที่ใต้ first comment นะคะ สั่งได้ทั้งใน Shopee ด้วยนะคะ หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็ใน ไลน์ นี่จะสะดวกเลยนะคะ ป้าเพซซี่ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นคนดูแลเองเลยนะคะ รับรองนะคะ สบายใจได้เลย เพราะได้แชทกับป้าเพซซี่ และป้าเพซซี่เป็นคนรับออเดอร์เองเลยนะคะ แฟนทางบ้านสนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้เลยค่ะ ก็ฝนก็ตกปล่อยๆ แฟนทางบ้านเห็นไหมคะ วันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศข้างนอกหน่อยนะคะ ป้าเพซซี่พยายามจะให้เห็นนะคะ แบบสีเขียวๆเนาะ มันจะทำให้สมองของเรารีแลกซ์นะคะ พยายามจะให้ให้เห็นนะคะ ก็วันนี้เราเข้าเมืองมาค่ะ เราเข้าเมืองมาไปวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็เข้าเมืองเราไปที่โบสถ์กันมานะคะ ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็มีออเดอร์มาเยอะมากนะคะ ป้าเพซซี่ก็ตอบกลับไปแล้วนะคะ รับออเดอร์เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ป้าเพซซี่จะไปส่งให้นะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ รับรองนะคะ ได้รับสินค้าไม่น่าจะเกินวันพุธนะคะ เพราะถ้าป้าเพซซี่ส่งพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ อังคารพุธไม่น่าเกินวันพุธแน่นอนนะคะ ได้รับสินค้าแน่นอน สบายใจได้นะคะ ยังไงก็ได้รับสินค้าไม่เกินวันพุธแน่นอนค่ะ ก็วันนี้นะคะ ป้าเพซซี่ก็จะมา เรื่องเล่านะคะ จะว่าเป็นเรื่องเล่าก็ ก็ไม่น่าจะเป็นเล่า มันก็เป็นเรื่องจริง แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องจริงที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอเรื่อง เจ้าหญิงอมุนรา กับหายนะไททานิกนะคะ ใครก็รู้จักเรือไททานิกเนาะ เรือไททานิกเป็นเรือสำราญที่ใหญ่มากนะคะ แบบว่าหรูหราเลยนะคะ เมื่อสมัยนั้นนะคะ และมาเกี่ยวอะไรกับเจ้าหญิงอมุนรานะคะ เรื่องของเรื่องเนี่ย เริ่มเรื่องเนี้ยมันก็เกิดขึ้น กับ ชายหนุ่มสี่คน ประเทศอังกฤษก็คือไปเที่ยวที่อียิปต์ ไปไปไปที่เมืองล็อกซอร์นะคะไม่ใช่ล็อกซอร์ลักซอร์นะคะ เมืองลักซอร์ก็คือสี่หนุ่มเนี่ย คือ ค่อนข้างจะ ก็คือเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็ ไปเที่ยวด้วยกันเพราะหนุ่มฝรั่งเขาจะชอบไปเที่ยวกันเป็นอ่าเขาจะไม่ชอบไปคนเดียวถ้าเกิดเขายังโสดอยู่หรือว่ายัง ยังอยู่ในวัยวัยอาจจะแต่งงานแล้วแต่มันจะมีบางช่วงฝรั่งเนี่ยเขาเขาเขาจะมีช่วงอย่างน้องชายคุณคิดอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาจะไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยสี่ห้าวันหรืออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะคะ ภรรยาเขาก็ให้ไปไม่มีปัญหาก็เหมือนคนไทยเราหลายๆหลายๆท่านเนาะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการที่ ผู้ชายเข้าไปเป็นกลุ่มไปเที่ยวกันก็อย่างเงี้ยค่ะสี่หนุ่มเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวที่ลักซอร์ที่ประเทศอียิปต์ เขาก็ เดินเที่ยวเนาะที่เมืองลักซอร์เนี่ยเขาก็จะมี ถนนน่ะ มันถ้าเกิดเป็นบ้านเรามันก็จะเป็นคล้ายๆกับ พวก ตลาดนัดอ่ะ มันก็จะมีของเก่าพวกมัมมี่ในสมัยนั้นนะมีมัมมี่มาเขาจะไม่เข้มงวดแบบสมัยนี้นะคะก็จะมีมัมมี่มีโลงศพมีอะไรเกี่ยวกับอ่าพีระมิดอ่ะมาขายมาขายให้ให้นักท่องเที่ยวราคาก็ไม่แพงสมัยนั้นนะคะเมื่อสมัยร้อยกว่าปีอ่ะ อ่าไวฟงไวไฟมันก็จะไม่มีแบบเยอะแบบแบบสมัยนี้ซึ่งเทียบไม่ได้เลยนะคะ นี้สี่คนนี้เขาก็เดินเที่ยวที่เมืองลักซอร์ เขาก็ไปสะดุดตาโลงศพโลงหนึ่ง ไปสะดุดตามาก สวยคือแบบว่าคือโลงอ่ะลวดลายสวยมากสวยกว่าอันอื่น สองอ่าสี่คนนี้เขาก็เลย มีไอเดียในการทำธุรกิจพูดง่ายๆนะคะเขาก็เลย อ่าอยากจะ คือคนเดียวซื้อเนี่ยมันมันเงินไม่พอ สี่คนนี้เพื่อนกันเนี่ยเขาก็เลยคิดจะหารกันหารกันเพื่อซื้อโลงใบเนี้ย และ จะเอากลับไปที่อังกฤษ เพื่อไปขายให้เศรษฐี ให้นักธุรกิจที่แบบมีเงิน มีเงินแบบเหลือเฟือและชอบสะสมของเก่าแนวนี้นะคะ ก็ตกลงกัน ซื้อ ก็คือสรุปก็คือซื้อโลงใบนี้มาซึ่งในโลงมันไม่ได้มีแต่โลงแต่มันมีร่างร่างหนึ่งและคนขายก็บอกว่าในในร่างเนี่ยเป็นเจ้าหญิงนะ ชื่อว่า อ่า อมุนลานะคะเจ้าหญิงอมุนลาทำไมโลงนางถึงพิเศษกว่าโลงอื่น ไม่เหมือนโลงทั่วๆไปที่แบบเห็นแล้วเป็นโลงอ่าตาสีตาสาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เด่นแต่โลงนี้เด่นมากแต่ราคาก็ค่อนข้างสูงเพราะว่าลวดลาย ดีมากสวยมากอย่างเงี้ยค่ะ สี่คนนี้ก็ ซื้อโลง โลงเนี้ย เพื่อจะไปทำธุรกิจเพราะว่าคนสะอ่า สะสมของเก่าแถวยุโรปเนี่ยจะเยอะมากมันจะมีร้านสะสมของเก่าจำได้ไหมคะตอนที่ป้าเพซซี่ไปที่สวิตอ่ะมันจะมีร้านแบบสะสมของเก่า แบบ เห็นแล้วยังขนลุกอ่ะ ใครที่ดูป้าเมื่อสามปีที่แล้วที่ป้าไปที่สวิตนะคะที่ลุงคริสพาไปเดินเที่ยวแล้วมีร้านของเก่ามันจะมีเหมือนตัว อ่ารูปปั้นเหมือนคล้ายๆฟาโรห์หรือว่าเหมือนทหารฟาโรห์เห็นแล้วขนยังลุกอ่ะ ขนาดป้าเพซซี่แค่ถ่ายข้างนอกนะเขาปิดเพราะวันที่เราไปเดินในวันอาทิตย์เขาปิด เนี่ยอุ้ยพูดมายังขนลุกเลยนั่นแหละค่ะ ทีนี้สี่คนนี้เขาก็คือจะทำธุรกิจกันนะคะก็คือแบบขายแล้วจะเอากำไรมาแบ่งกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอาโลงอันเนี้ย เข้ามาที่โรงแรมที่พวกเขาพักกัน ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะเอามาไม่กี่ชั่วโมงอยู่ๆเพื่อนของเขาคนหนึ่งนะคะคนหนึ่งเนี่ย ในสี่นะหนึ่งในสี่คนเนี้ย ก็อยากออกไปดูดบุหรี่อะไรเงี้ยค่ะ ออกดูอยากออกไปดูดบุหรี่ดูทะเลทรายพอออกจากโรงแรมโรงแรมสมัยนั้นมันก็ไม่ได้ หรูหราแบบสมัยนี้นะคะ เมื่อร้อยกว่าปีอ่ะมันมันก็จะแบบว่าเป็นโรงแรมอะไรเล็กๆไม่ไม่ได้แบบสมัยนี้ ก็เดิน ดูดบุหรี่อะไรไปนี่แหละค่ะ เดินเข้าไปในทะเลทรายและนั่นคือเดิน หายไปเลยค่ะ และผู้ชายคนนั้นสาบสูญถึงทุกวันนี้ไม่มีใครเจอศพเขาเลยไม่มีใคร หาเขาได้ หาเขาไม่เจอ เพื่อนสามคนก็อยู่ที่โรงแรมก็นอนพักอยู่ที่โรงแรม เพื่อนก็ไม่กลับมา เขาก็ก็ในความรู้สึกตอนนั้นเขาก็คงอ้าวทำไมไปไหนไม่กลับมาอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอตอนเช้ามาอีกวันมันก็เกิดการอ่ะชุลมุนอ่ะจลาจลอะไรไม่รู้เพื่อนอีกคนโดนยิงโดนยิงแบบ ไม่รู้ไม่รู้สาอยู่ๆก็โดนยิงคือซวยอ่ะและบาดเจ็บ บาดเจ็บ อีกคนก็หายอีกคนก็บาดเจ็บ ทีนี้พวกเขาก็ต้องถึงเวลากลับไปที่อังกฤษเขาก็ต้องกลับไปแล้วก็ขนเอาโลงนี้ไปด้วย เอาโลงนี้ไปด้วยแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะก็มีเศรษฐีหรือว่านักธุรกิจเศรษฐีที่อังกฤษก็รับซื้อไว้นะคะเป็นนักธุรกิจก็รับซื้อโลงนี้ไว้ แต่ปัญหาคือ เหมือนพูดยังไงเนี่ยเหมือนคำสาปเนี้ยมันไม่หยุด มันไม่หยุดคนแรกหายไปแล้วกลางทะเลทรายนะเดินหายไปเลยคือสาบสูญไปเลยถึงทุกวันนี้ยังหาไม่เจอแม้แต่ศพยังหาไม่เจออย่าลืมนะคะแถวทะเลทรายนะคะเวลา พายุทรายมาเนี่ยมันกลบทุกอย่างเลยนะคะเห็นไหมขนาดเขาต้องเอาผ้ามาคลุมไว้ เปิดผ้าขึ้นมามองไม่เห็นเลยจนเวลาเขาก็ดุกกระดิกขึ้นมาถึงเห็นเขาต้องใช้ผ้าคลุมเพราะเวลาพายุทรายมันมามันกลบทุกอย่างเลยนี่เขาก็เดินหายเข้าไปในทะเลทรายอะค่ะ น่าจะไม่น่าจะรอดแล้วล่ะค่ะเพราะหาหาศพก็ไม่เจอนะอีกคนโดนยิงและอีกสองคนล่ะป้าเพซซี่ก็จะว่าคนที่หนึ่งคนที่สองและคนที่คนที่หนึ่งหายเข้าไปในทะเลทรายคนที่สองโดนยิงบาดเจ็บนะคะกลับไปที่อังกฤษก็บาดเจ็บก็ต้องไปรักษาตัวนะคะ คนที่สาม คนที่สามเนี่ย คือสมัยนั้นเวลาเขาจะเก็บตังค์เนาะเขาก็จะมีธนาคารธนาคารมันก็แบบว่า มันก็จะไม่ออนไลน์แบบอย่างเราแบบทุกวันนี้ไม่ได้นะคะมันก็เมื่อสมัยร้อยกว่าปีเนาะ เขาสูญเสียเงินหมดเลย คนที่สามเนี่ยเพราะธนาคารล้มละลาย และเงินของเขาอะอยู่ในธนาคารและเมื่อธนาคารมันล้มละลายคุณจะไปฟ้องยังไงอะเพราะธนาคารเขาบอกแล้วเขาล้มละลายเขาไม่มีให้คุณนะ นะคะก็เหมือนเขาสูญเสียเงินเงินเก็บหมดเลย คนที่สี่ พอหลังจากกลับไปขายโลงแล้ว กำไรมาแบ่งกับเพื่อนแล้วอยู่ๆก็ป่วยออดๆแอดแอดป่วยแบบ ป่วยโดยไม่มีสาเหตุไปหาหมอก็รักษาไม่ได้ ทีนี้มันป่วยมากๆบริษัทที่เขาทำงานอยู่เขาก็ไม่อยากจะจ้างผู้ชายคนนี้ละ จ้างไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะคุณป่วยสามวันดีสี่วันไข้อ่ะ แต่เขาต้องมาจ่ายตังค์ให้คุณอ่ะมันไม่ไหวอ่ะแบบเนี้ย เขาก็เลยบริษัทก็เชิญออก เชิญออกก็ใช่ไหมคะเพราะว่าป่วยแบบนี้ทำงานให้เขาไม่ได้ไม่รู้จะมาอยู่ทำไมนะคะเขาก็เชิญออก คนเราเวลามันไม่มีงาน แต่ท้องมันต้องหิวเนาะมันต้องกินทุกวันเมื่อไม่มีงานผู้ชายคนนี้คนที่สี่เนี่ยไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องไปค้าขาย ไปนั่งขายไม้ขีดไฟข้างถนน จากสี่คนเนี่ยก่อนจะไปที่อียิปต์ที่เมืองลักซอร์ ถ้าเกิดแค่ไปเที่ยวแล้วกลับมาก็ไม่น่าจะมีอะไรแต่ปัญหาคือเขาไป ซื้อโลงอันนี้มาเพื่อจะมาทำกำไรพูดง่ายๆนะคะ กลับกลายเป็น ทำให้ชีวิตสี่คนนี้ ก็อย่างที่ป้าเพซซี่เล่ามา อ้าวเห็นไหมก็จะมีคำถามและเศรษฐีคนนั้นล่ะ ที่ซื้อโลงไปล่ะที่ซื้อโลงของเจ้าหญิงอมุนาลาไปล่ะเป็นยังไง แน่นอนอยู่แล้วนะคะไม่น่าจะ beautiful นะคะ ก็หลังจากได้โลงนี้ไป เศรษฐีคนนี้ก็ ครอบครัวของเขา เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตทั้งเมียทั้งลูกเลย ต่อมาไม่นานบ้านก็โดนไฟไหม้ เศรษฐีคนนี้ แบบเหมือนจะเป็นบ้าน่ะเขารู้เลยว่า คือสูญเสียทั้งครอบครัวสูญเสียลูกสูญเสียเมีย ไม่รู้จะทำยังไง เขาคิดว่าตั้งแต่ได้โลงใบนี้มาชีวิตธุรกิจเขามีแต่แย่จนมาหนักเข้าจนเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ครอบครัวเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาคิดว่าแล้วมาไม่นานบ้านก็โดนไฟไหม้ เขาเก็บโลงนี้ไว้ไม่ได้แล้ว เขาก็เลย บริจาคโลงนี้คือยังไงก็ได้ ให้เอาไปจากจากตัวเขาอะเขาไม่สามารถเก็บโลงนี้ไว้ได้ ไว้ได้อีกต่อไปแล้ว เขาก็ ติดต่อทางพิพิธภัณฑ์ของอังกฤษ ให้มาเอาโลงนี้ไปพิพิธภัณฑ์ก็เอารถมาเอารถมาบรรทุกโลงนี้ขึ้นไป คนขับก็ขับไปจะไปที่พิพิธภัณฑ์ อยู่ๆเบรกไม่อยู่ อยู่ๆเบรกไม่ทำงาน รถพุ่งไปชนชาวบ้านตาย และหลังจากนั้นก็อะไรเขาก็ไปเคลียร์อะไรกันเนาะในนี้สรุปโลงอันนี้ก็เข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ทีเนี้ย ไปอยู่พิพิธภัณฑ์เขาก็มีรักษาความปลอดภัยเนาะที่ดูแลห้องอันนี้ คนที่ดูแลดูแลเนี่ยก็แข็งแรงดีไม่มีอะไรนะแต่ไม่กี่วัน เสียชีวิต เสียชีวิตคือตายเลยนะคะ ทีนี้ทางเรื่องนี้ก็รู้ถึงหูนัก นักโบราณคดี ชาวอเมริกา ชาวอเมริกาก็ตัดสินใจจะซื้อเพื่อจะเอามาทำวิจัยจะตัดสินใจซื้อโลงอันเนี้ย แต่ทางอังกฤษเนี่ยทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็ซื้อในราคาสูงนะคะต้องส่ง ส่งจากอังกฤษอะไปให้เขาที่อเมริกา และแล้ว การขนส่งก็เริ่มขึ้น โลงใบนี้ ได้เดินทางในเรือที่ใหญ่ที่สุดที่เขาบอกว่าไม่มีวันจม โลงใบนี้ ได้เดินทางจะไปที่นิวยอร์ก ที่ประเทศอเมริกา ไปในวันที่เขาตัดริบบิ้น เรือไททานิก เปิดตัวอย่างอลังการ ทุกคน พันกว่าชีวิตขึ้นไปทั้งเศรษฐีทั้งไม่เศรษฐีอยู่บนเรือลำนั้น แต่ใต้เรือลำนั้นมีโลงของเจ้าหญิงอมุนลาอยู่ และเรือลำนี้ไม่เคยไปถึงอเมริกา หนึ่งร้อยสิบสามปีผ่านไปเรือลำนี้ยังเดินทางไปไม่ถึงประเทศอเมริกาที่นครนิวยอร์กเลย จริงๆเรือลำนี้เดินทางนะคะจาก เมือง เซาท์แฮมป์ตันที่ประเทศอเมริกาที่ประเทศอังกฤษนะคะที่เมืองอ่าเซาท์แฮมป์ตันจะไป จอดที่ท่าเรือสุดท้ายก็คือนครนิวยอร์กประเทศ อเมริกา แต่เรือลำนี้ ไปไม่ถึง เดินทางยาวมากหนึ่งร้อยสิบสามปีณปัจจุบันเรือลำนี้ ยังไปไม่ถึงเลยค่ะ เพราะเรือลำนี้ อยู่ใต้ท้องทะเล พร้อมโลงศพของเจ้าหญิงอมุนลา ถ้าพูดถึงเรื่องคำสาปพูดถึงที่เราฟังฟังมาเขาก็เอาไปทีละคนเนาะ แต่มาโอ้โหมาเคสสุดท้ายเนี่ย จัดไปเกือบเป็นพันเลย โหดมากนะคะโหดมาก ก็ คลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ใครสนใจนะคะ นี่นะคะ กาแฟ Petssy Coffee นะคะ มานั่งโชว์นางนิดหนึ่งนะคะ เอานางออกกล้องนิดหนึ่งก็สนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปรเดือนกรกฎานะคะ เป็นโปรเดือนเกิดของป้าเพชรซี่นะคะ แฟนทางบ้านใครสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อกาแฟสี่กล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องนะคะ ก็ขอใช้ช่วงเวลาท้ายๆนี้โปรโมทอีกครั้งนะคะ เพราะว่าอยู่ถึงสิ้นเดือนค่ะ แถมบิสบิสกิตด้วยนะคะ แฟนทางบ้านในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะฟรีค่าส่งแบบ อี เอ็ม เอส ด้วยนะคะ สนใจก็ทักไลน์ป้าเพชรซี่เข้ามาได้เลยเดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็จะขึ้นให้ที่ first comment แล้วก็ที่ท้ายคลิปด้วยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกกับแฟนทางบ้านนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เดี๋ยวมีเรื่องเล่าฝากอีก